สวัสดีครับ ครับผมก็พวกเรามหาหิงค์นะครับ ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเป็นประเด็นในตอนนี้นะครับ คือ เอ่อตอนนี้นะครับพูดถึงเพลงสิ่งรอบข้างนะครับ คือเพลงเพลงนี้นะครับ มันเป็นเพลงที่ที่ผมนี่แหละ คือทำขึ้นมาตั้งแต่ ตั้งแต่ ประมาณสองปีถึงสามปีที่แล้วเนี่ยครับ คือทำออกมาแล้วตั้งนานแล้ว คือเพลงเนี่ยถามว่าก๊อปไม่ก๊อปคือทุกคนคาใจว่าผมก๊อปไม่ก๊อป ตรงนี้ผมบอกเลยครับว่าเมื่อก่อนผมเอาเมโลดี้มาคือผมก๊อปผมพูดได้เต็มปากนะครับ ว่าคือผมก๊อป เพราะเมื่อก่อนผมไม่รู้เลยว่าวงผมจะมาถึงปัจจุบันขนาดนี้ จะมีงานเยอะขนาดนี้ ผมไม่เคยรู้ เพราะเมื่อก่อนคือผมแค่ ผมแค่เล่นดนตรีกันแบบในผับในอะไรทั่วไป แล้วก็ซึ่งวันหนึ่ง เพลงที่ผมจะแกะมันหมด อันนี้คือเรื่องจริงครับ ผมก็เลยไปเห็นเมโลดี้ อันนี้แล้วก็เอ้ย เฮ้ยเพลงนี้มันน่าสนใจนะ ก็เลยเอามาเล่นโดยที่ผมไม่ได้คิดอะไรเลยครับ อันนี้คือแบบ อันนี้สาบานก็ได้เลย ผมไม่ได้คิดอะไรเลยเกี่ยวกับแบบว่า เพลงนี้ต้องดังต้องอะไร เพราะว่าเพลงผมทำมาหลายเพลงครับ ส่วนเพลงนี้ถามว่าผมก๊อปแล้วผมก๊อปทำยังไงครับ ผมก๊อปเอามาลง YouTube ให้คนได้ฟังเฉยๆผมไม่ได้เอาไปขาย ผมไม่ได้อะไรเลยครับ ก็คือว่า พอเอามาลงปุ๊บประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพลงยอดวิวสูง เพลงมันมียอดวิวสูงมาก ผมก็เลย ผมก็เลย เฮ้ย ตอนแรกดีใจก่อนเลย เพราะว่าเป็นเพลงที่เราไม่ได้คิดว่าจะทำเพื่อให้มันมันดังหรืออะไร แบบทำให้เล่นสนุกสนุก อันเนี้ยเดี๋ยวผมเวลาแบบไปออกรายการอะไรผมจะมีหลักฐานให้ดูครับว่าเมื่อสองสามปีที่แล้วตอนผมทำเพลงนี้ใหม่ๆ ผมเขียนไปว่า เพลงนี้ผมทำไว้เล่นครับ ผมโพสต์ Facebook ผมโพสต์ว่าเพลงนี้ผมทำไว้เล่นสนุกสนุกไม่ได้คิดอะไร คือผมโพสต์จริง ๆ ครับตอนผมทำเพลง แล้วทีนี้พอมา พอพอเริ่มมีกระแสใน YouTube ผมลบออกไปพักนึง คือถ้าใครติดตามแฟนเพจ Facebook ของวงมหาหิงค์จะรู้ว่าพวกผมเนี่ยลบเพลงไปไปพักหนึ่ง นะครับ ลบเพลงไปพักหนึ่งเอ่อคือผมลบผมทนไม่ไหวตรงที่ว่าเฮ้ยเราทำไปแล้วเขามาด่า อันนี้ตอนแรกตอนแรกผมรับไม่ได้ตรงที่ว่าเฮ้ยเขามาด่าผมลบเลย พอลบเลยปุ๊บเนี่ย เอ่อท่านผู้ฟังทุกคนนะครับ ต้องไปดูว่า channel ที่เอาลงไม่ใช่ channel ผม channel มหาหิงค์มี channel เดียวคือแค่ วงมหาหิงค์แค่ channel ที่ชื่อว่ามหาหิงค์ คือไอ้ channel อื่นเนี่ยที่เอามาใส่ผมไม่รู้ว่าใครที่เอามาใส่ แต่อาจจะเป็นแฟนเพลงที่เขาเอออาจจะชอบอยากฟังก็เลยเอามาใส่ไว้ แต่ทีนี้ไอ้วิดีโอเนี่ยเลยมากลายมาเป็นประเด็นอีก ซึ่งเป็นคนละ channel ของผมแล้ว พอมาลงปุ๊บมีคนเข้าดูแล้วคนก็ไปว่าอีกแบบ จนรู้สึกว่าเขาต้องปิดปิดคอมเมนต์ปิดสาธารณะกับกับเพลงเพลงนี้ แล้วคือตอนเนี้ยครับ ผมก็เลยผมเลยคิดว่า เออ ไอ้เชี่ยแม่งเขา อันนี้คือแบบจากใจเนาะถ้าถ้าพูดอะไรแบบว่า ภาษาบ้านนอกก็ขอโทษนะครับเพราะว่า นั่นแหละครับก็คือ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยเขาเข้าใจว่ามันเป็นเพลงเราแล้ว แต่เมโลดี้ทำนองอะไรต่างๆมันมันเป็นเพลงของ ทูดอ เราจะทำยังไงดีในเมื่อ channel นั้นก็ไม่ใช่ของเราแล้วผมก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าของ channel คือใคร ผมก็เลยอ่ะลองมาทำใหม่ก็มาให้อาจารย์ผมไปทำใหม่ ทำเป็นเปลี่ยนแปลงเมโลดี้พอทำใหม่ปุ๊บพอยอดวิวขึ้นมาเยอะก็เกิดประเด็นอีก คือตรงนี้ผมอยากจะบอกว่าถามถ้าถามว่าก๊อปไหมคือผมบอกเลยครับว่า ก๊อปถ้าจะถามตรงนี้ว่าก๊อปไหมก๊อปแต่ตอนที่ผมก๊อปผมบอกตรงว่า ไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องการตลาดหรือแบบโปรโมทอะไรทั้งสิ้นเลยคือผมทำไว้เล่นเฉยๆผมผมผมเป็นวงดนตรีมานานแล้วครับแล้วก็ทำแบบคือถ้าคนติดตามผมยุคแรกๆจะรู้ว่าผมไม่ชอบดัดแปลงเพลงเพลงจังหวะนู่นนี่นั่นเอามาใส่คือแบบถามว่าเสียหายของเพลงไหมของเขาไหมถามว่าเสียหายไหมก็ถ้าอาจจะเสียหายก็ต้องขอกราบขอประทานอภัยนะครับสำหรับ แฟนเพลงของ พี่ๆทูดอนะครับก็คือ อันนี้ก็คือขออภัยกันจริงๆครับเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่ามันผิดมากก็ขอโทษนะครับสำหรับ คนไทยทั้งประเทศที่ที่มองว่าพวกผมผิดนะครับส่วนในเรื่องที่คอมเมนต์ที่ คอมเมนต์ว่า มีคนมาโพสต์ว่า อะไรวะที่โพสต์
ทัวร์ทัวร์คณะ
อ่าทัวร์ขนาดนี้ทัวร์ขนาดนี้ เตรียมเงิน จ่ายค่าลิขสิทธิ์ ด้วยนะอะไรประมาณนี้คือ คือแอดมินเนี่ยมันมีอยู่สามคนครับแต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อ มันมีอยู่สามคนแล้วเขาเนี่ยก็แบบ เขาก็ไปเม้นคือตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปคุยกันในรายการอะไรต่างๆดีกว่าเพราะว่ามันคือเรื่องมันละเอียดมาก แล้วทีนี้มันกลายเป็นแคปเลยไปกลายเป็นว่าพวกผมแบบไปว่าแฟนเพลงไปอะไรคือมันจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับคืออยากจะบอกว่าจริงๆตอนเนี้ยถามว่าด่าไหมด่าได้ติได้ชมได้ครับวงดนตรีทำมามันต้องมันไม่มีถูกถูกใจใครตลอดนะครับก็แต่ถามว่าเอาอย่างนี้แล้วกันผมรับผิดชอบยังไง ผมจะรับผิดชอบ คือผมจะไม่เล่นเพลงสิ่งรอบข้างอีกต่อไป แต่ถ้าถามว่าผมไปลบออกจาก channel ได้ไหมถามว่าผมลบได้ไหมลบได้ครับแต่ตอนนี้ channel ใครไม่รู้แบบเยอะมากเอาเพลงผมไปลงเยอะมากผมก็สามารถตามลบให้ได้ทั้งหมด นี่คือเรื่องหนึ่งแล้วผมรับผิดชอบโดยการที่ผมและทีมงานจะ ไม่เล่นเพลงนี้บนบนบนคอนเสิร์ต
ครับ
นะครับของวงมหาหิงค์เนาะแล้วก็ มือเบสผมที่ที่เป็นประเด็นอยู่ ที่ว่าทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ประมาณเนี้ยคือเดี๋ยวให้ให้มือเบสพูดอ่าสักสักนิดนึงนะครับผม
สวัสดีครับผมก็ขอโทษแล้วกันที่พูดแรงไปหรือยังไงก็คือความที่ใจร้อนเพราะเราทำงานทุกวันก็
ครับ
เหนื่อยอย่างนี้ครับผมผมก็
คือจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่ามือเบสผมเนี่ยเป็นคนที่ใจร้อนใจร้อนมากอันนี้คือผมต้องขอโทษแบบกราบขอโทษพี่น้องที่แบบ
ครับผมผมขอโทษแล้วกัน
คือใจร้อนคืออย่างผมเองจริงๆผมเป็นคนใจร้อนนะแต่ว่า แต่ว่าคือแบบ จะยับยั้งไว้ไว้ได้แต่ว่าคือคือถ้าผิดนะครับผมขอกราบขอขอโทษสำหรับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับที่คือผมไม่ได้อยากให้เกิดถามว่ามีเม้นต์มาถามว่ารู้เท่าไม่ถึงการไหมถามว่ารู้เท่าไม่ถึงการไหมผมไม่รู้แน่นอนครับว่ามันจะมาเกิดเรื่องให้มันใหญ่โตขนาดนี้แต่ที่ผมนำไปคือ เสพเนื้อหาของเพลงนะครับ ผม ถามว่าผมได้รายได้จากเพลงสิ่งรอบข้างเยอะไหม เพลงที่ผมไปเล่นคอนเสิร์ต ผมก็ไม่ไม่ได้ได้รายได้มาจากสิ่งรอบข้างเขาเพลงเพลงนี้ไม่ทำให้ผมรวยหรอกครับอันนี้เรื่องจริงครับคือจริงๆผมเล่นดนตรีมาทั้งชีวิตแล้วครับผมก็ผมก็จะเล่นต่อไปแต่ผมขออนุญาตคือ เอ่อขออนุญาต ชดใช้ด้วยการผมจะไม่เอาเพลงสิ่งรอบข้างมาเล่นอีก ก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือประเด็นหนึ่งก็ต้องยังไงพวกผมนะครับขอขอโทษ
ขอโทษครับผมอ่า
อันนี้คือคือขอโทษนะครับขอโทษจริงๆซึ่งพวกผม
ครับผม
ผิดไปแล้ววงทูดอก็แฟนเพลงวงทูดอผมก็ขอโทษทุกทุกคนนะครับแล้วก็อันนี้อ่ะสมมุติเรื่องนี้จบไปก็เหลืออีกเรื่องนึง เป็นเรื่องที่อ่า เป็นเรื่องที่ ค่ายอะไรไม่รู้ ค่าย ค่ายอะไรที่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 บอกว่าผมเนี่ยเอาเพลงไปทำใส่ YouTube เป็น เป็นเป็นของตัวเองอ่ะ
อ๋อ บานาน่าแม็กที
อ่าพนักงานทีวีอันนี้คือต้องบอกนะครับว่า channel ของผมเนี่ย เป็น channel channel มหาหิง channel เดียวคือ channel อื่นอย่างเพลงรูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับที่เอาไปโพสต์อ่ะคือถามว่า ผมแกะเล่นตั้งแต่เพลงยัง ไม่มีกระแสครับคือไม่ใช่ว่าผมจะเอาเพลงดังแล้วก็มาเอาเป็นเป็นของตัวเองไม่ใช่ครับคนดูเขาเขารู้ว่าเพลงของใครส่วนผมทำหน้าที่ cover แล้วก็ทำหน้าที่เดินคือแบบร้องเพลงผมก็ต้องทำให้มันดีที่สุดทำให้คนที่เออมาดูเราให้เขาแบบเออรู้สึกไม่เสียดายอะไรที่มาดูเราอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องหาเพลงมาร้อง เพื่อที่จะได้ เป็นการแบบ เอ่อ ให้คนดูสนุกสนานอะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือแต่ว่าช่อง channel ที่ไปเถียงกันมันไม่ใช่ channel ผมผมไม่ใช่คนทำครับไอ้ channel อะไรไลน์โชว์อะไร
อ่า
อันนั้นผมไม่ได้ไม่ไม่ใช่คนทำครับแน่นอนคือมันมีเยอะมันมีคนที่เอาไปไปเยอะครับอันนี้คือผมไม่ได้พาดพิงถึงใครแต่จะบอกเลยว่าผมไม่ได้ทำพวกพวกผมไม่ได้ทำนะครับแล้วตอนนี้ก็คือสรุปเลยนะครับก็คือว่า
มีเยอะ
ถ้าถ้าผิด ถ้าผิดอันนี้คือขอโทษจากใจแล้วแล้วก็ สำหรับคนที่ ที่พวกผมไปด่าว่า ไปขอเงินอันนี้คือพูดตรงๆแล้วไปขอเงิน พ่อมึงมาจ่ายลิขสิทธิ์อะไรเนี่ยคือนี่ต้องขอโทษแทนคือคือไม่ใช่ว่าคือเป็นทีมงานผมเลยครับผมขอยอมรับผิดคนเดียวเลยเพราะว่าผม มีหน้าที่ทุกอย่างในวงเลยคือแบบทำทุกอย่างนะครับก็ต้องขอกราบขอเอ่อขอโทษแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติชมกันแบบ อะไรประมาณนี้ครับก็ยังไงถ้าผิดขอขอกราบประทานอภัยนะครับพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับคือ เรื่องต่างๆเนี่ยรายละเอียดก็คงไว้ไปพูดในรายการต่างๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เผื่อใครมีคำถามอะไรใช่ไหมผมก็ไม่รู้ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวไปพูดในรายการต่างๆยังไงก็
ใช่
ขอบคุณนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับไม่ได้ตั้งใจครับ
ครับผม
ถามว่ารู้ไหมรู้ครับแต่ว่า ตอนนั้นไม่คิดว่ามันจะแบบขนาดนี้ครับผมก็ประมาณนี้ครับก็ฝากพี่น้อง ช่วยดูด้วยนะครับติชมได้อะไรได้ก็คือ ไม่ว่านะครับเรื่องนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ